สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับ At Home บ้านเครื่องมือ ผมบางยีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุด Combo Set ของแบรนด์ Osuka ตัวนี้จะเป็นชุด Combo Set ที่เหมาะสำหรับงานอู่มอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสรุ่น โอ ซี เค หนึ่งหกหนึ่ง ดี สอง เอ็ม หนึ่ง พี หนึ่ง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันสดๆ ภายในกล่องก็จะมีกระเป๋านะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าสำหรับใส่เครื่องมือขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ภายในนะครับก็จะเป็นประมาณนี้กันน้ำกันฝุ่นได้ เครื่องมือตัวแรกที่จะได้มาคือสปอตไลท์แบตเตอรี่ไร้สาย ตัวนี้จะเป็นรหัสรุ่น โอ ซี แอล สามศูนย์สอง นะครับที่จะได้มา ตัวนี้ระดับความสว่างอยู่ที่ สองพัน ลูเมน ปรับระดับความสว่างได้ สาม ระดับคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การใช้งานตัวนี้สามารถต่อกับตัวนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นความสว่างแบบมุมกว้าง แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็น OSUKA ทู in วัน ทู in วัน ยังไง มันสามารถใช้กับหัวอีกตัวหนึ่งได้ที่เป็นรุ่น โอ ซี แอล สามศูนย์หนึ่ง สามารถเปลี่ยนกันได้ เปลี่ยนหัวกันได้ ความสว่างนะครับตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพัน ลูเมนเต็ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้สามารถแขวนตรงไหนก็ได้ที่เราอยากแขวนเวลาใช้งาน ด้านหน้าก็มีตัวแขวนอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กชุบซิงค์อย่างดีเลย ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน มาต่อกันที่ตัวต่อไปนะครับที่จะได้มาก็คือแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์อาว หนึ่ง ก้อนนะครับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์อาว หนึ่ง ก้อน แล้วก็แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์อาว สอง ก้อน ภายในชุดนี้จะได้แท่นชาร์จที่เป็นรางคู่ จะเป็นตัว สอง port charger สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้ความเร็วในการชาร์จอยู่ที่ สอง แอมป์ มาต่อกันที่ตัวต่อไปตัวนี้ครับตัวนี้เครื่องเจียร์ ยี่สิบ โวลต์ ของแบรนด์ OSUKA ตัวนี้รุ่น โอ ซี เอ จี เจ็ดสี่หก ความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless ปรับระดับความแรงได้ สาม ระดับ ระดับที่ หนึ่ง อยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาที ระดับที่ สอง อยู่ที่ หกพัน รอบต่อนาที และระดับที่ สาม อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ safety สวิตช์ safety ยังไงนะครับ การใช้งานถ้าเรากดแค่ตัวนี้ตัวเดียวมันจะไม่ทำงาน เราต้องกดค้างตัวนี้แล้วก็ กดอีกทีหนึ่ง อ่า แล้วก็ตรงปุ่มตัวนี้นะครับ ก็จะมีปรับได้ สาม ระดับ แล้วก็กดปรับตรงนี้ได้เลย มาต่อกันที่ตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นสว่านแบตเตอรี่ ตัวนี้จะไม่กระแทก จะเป็นรหัสรุ่น โอ ซี ดี แปดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า นิวตัน ตัวนี้ปรับความเร็วรอบได้ สอง ระดับ ปรับระดับ เดี๋ยวเรามาลองระดับที่ หนึ่ง ก่อน อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ระดับที่ สอง ดันไปด้านหน้า หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที ตัวนี้นะครับ หัวจับดอกจับดอกได้สูงสุด สิบ มิลหรือว่า สาม หุน ปรับ torque ได้ ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ถ้าพี่ๆท่านใดที่อยากใช้งานแบบหนักๆไปเลยแบบไม่ต้องปรับก็ปรับไปที่ดอกสว่านได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มันจะมีข้างๆมอเตอร์ brushless เขียนไว้ หัวตัวนี้จะเป็นหัวแบบพลาสติก อ่า บางรุ่นมันจะเป็นหัวเหล็ก แต่รุ่นนี้มันจะเป็นหัวพลาสติกแบบมือบิด ฟังก์ชันเพิ่มก็คือแม่เหล็กสำหรับติดน็อตเวลาขึ้นที่สูง ด้านหน้าก็จะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ขณะใช้งานข้างๆก็จะมีช่องสำหรับใส่ดอกสว่าน การใช้งานก็ไม่ยาก ใส่เข้าไปปรับ นี่ก็ล็อกนะ ก็พร้อมใช้งานแล้ว มีที่ห้อยด้วยนะ เวลาการใช้งานผมเห็นช่างบางคนเวลาใช้งานก็จะใส่มือเข้าไปกันตก ประมาณนี้ครับ มาต่อกันที่ตัวต่อไปนะครับที่จะได้มานะครับ ที่ขาดไม่ได้ของช่างซ่อมรถก็จะเป็นตัวบล็อก ตัวนี้จะเป็นรุ่น โอ เอส ไอ ดี ห้าสองศูนย์ อ่า ตัวนี้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตัน อัตราความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที แกนจับดอกขนาด สี่ หุน ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีข้อดียังไงบ้าง ตัวนี้นะครับ ปรับความเร็วรอบหรือแรงบิดได้สองระดับ การปรับก็จะอยู่ตรงด้านด้านด้านข้างนี้ฮะ ด้านใต้ แรงบิดที่ปรับได้ก็จะมีสองระดับนะครับ ระดับที่หนึ่ง ระดับที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ สามร้อย นิวตัน อ่า เราปรับตรงนี้ได้เลย อ่า ปุ่มสีแดงๆตรงนี้ฮะ แล้วก็ระดับที่สอง อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตัน อัตราแรงบิดการขันเข้ากับการขันออกจะไม่เท่ากัน การขันออกจะสูงกว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ขันออกอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตัน แล้วข้อดีของตัวนี้นะครับ มันสามารถใส่ดอกสว่านได้ด้วย มันจะมีช่องสำหรับดอกสว่านโดยเฉพาะ แล้วก็ข้างๆของเจ้า โอ เอส ไอ ดี ห้าสองศูนย์ ก็จะมีที่ใส่ดอกสว่านนะครับ ช่องใส่ดอกสว่าน แล้วก็ข้อดีของตัวนี้มันจะมีโหมดที่เพิ่มขึ้นมาก็คือโหมดคลายน็อตตกก็จะมีตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานก็แค่ปรับให้ไปอยู่ที่การขันออกก่อน อันนี้ยังไม่ทำงานนะครับ ต้องกดปุ่มสีแดงไปหนึ่งครั้ง สีแดงไปหนึ่งครั้ง ข้อดีของโหมดนี้นะครับ เวลาเราอยู่ที่สูงมันทำให้น็อตไม่ตกลงมา มันไม่เสียเวลาในการทำงานของเราด้วย อ่า แล้วก็เหมือนเดิมก็จะมีไอตัวสายคล้องมือนะครับ กันตกประมาณนี้นะครับ ติดแน่นอนไม่หลุดแน่นอน แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ สิ่งที่จะได้มาในชุดเซตของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดลูกบล็อก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้เบอร์อะไรกันบ้าง จะเป็นบล็อกลมนะครับของแบรนด์โอซุกะเป็นตัวยาวด้วย ตัวยาวประมาณ สาม นิ้ว ที่จะได้ก็จะเป็นเบอร์ เบอร์ แปด เบอร์ สิบ เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสาม เบอร์ สิบสี่ เบอร์ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นะครับ ลูกบล็อกดำกับลูกบล็อกขาวแตกต่างกันยังไงนะครับ ลูกบล็อกดำจะใช้งานหนักดีกว่าลูกบล็อกทั่วไปนะครับ ก็คือไอตัวสีขาวปกติหรือว่าตัวสีเงินปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กชนิด ซี อาร์ โม นะครับ ซี อาร์ ขีด เอ็ม โอ ปกติก็จะมี ซี อาร์ ขีด วี อ่าแต่ตัวนี้จะเป็น ซี อาร์ โอ ก็คือวัสดุจะแข็งแรงกว่า ซี อาร์ วี ภายในกล่องก็จะประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ สุดท้ายจริงๆ ภายในชุดนี้ถ้าลูกค้าซื้อชุดนี้ก็จะได้ไปเป็นเสื้อแถมของแบรนด์โอซุกะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าลายจะประมาณไหน เสื้อแบรนด์โอซุกะนะครับอ่าถ้าซื้อชุดนี้ไปก็จะได้เสื้อแถมโดยเฉพาะนะครับ ไม่มีจำหน่ายทั่วไป ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อแถมของโอซุกะ X อภิชาติฟาร์มนะครับ ทั้งหมดที่รีวิวไปนะครับ ทั้งชุดที่ลูกค้าเห็นอยู่ หรือพี่ๆเห็นอยู่ น้องๆเห็นอยู่ ราคาเพียง แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ครบชุดที่จะได้ไปก็คือตัวเครื่อง จะมีบล็อกแบตกระแทกหนึ่งตัวนะครับ สว่านไร้สายหนึ่งตัวนะครับ เครื่องเจียร์หนึ่งตัวนะครับ ไฟฉายหนึ่งตัวนะครับ แบตเตอรี่ที่จะได้ไปก็ ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์อาว หนึ่งก้อน ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์อาว หนึ่งก้อน และ ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์อาว สองก้อน จะได้ไปทั้งหมดก็ สี่ ก้อนนะครับ ภายในชุดนี้ แล้วก็แท่นชาร์จรางคู่ขนาด สอง แอมป์ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ภายในราคา แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถือว่าราคาคุ้มนะครับ เหมาะสำหรับพี่ๆที่เปิดอู่ ร้านมอเตอร์ไซค์ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับชุด combo set จากแบรนด์โอซุกะนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยู่ภายในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา หรือละแวกใกล้เคียงนะครับ สามารถมาชมของจริง หรือว่ามาจับต้องของจริงได้ที่ร้าน แอทโฮม สิริโภคาหาดใหญ่นะครับ ร้านอยู่ติดกับปั๊มคาเทคใกล้ๆตลาดยันยงถนนพลพิชัยนะครับ หรือพี่ๆท่านใดไม่สะดวกมาหน้าร้าน สามารถกดลิงก์แอดไลน์ใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ